อริยสัจสี่ภาคปฏิบัติ ep สอง คือก็เป็นทุกขอริยสัจเนี่ยนะเป็นทุกขอริยสัจคราวนี้ อี พี แรกเนี่ยที่ได้พูดมาแล้วก็เป็นเรื่องของการ intro หรือว่าการพูดเรื่องทั่วไปนะ หรือว่าคุณสมบัติทั่วไปของทุกข์นะไม่ว่าจะเป็นชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังนะ คราวนี้ก็ไป ถึงขั้นโสกปริเดวะ ดุขโดมนัสอุ สุปายาสา สุปายาสาสัมภวันติเออสุปายาสาอเปหิปยะอเปหิสัมปโยโกทุโขปิเยหิวิปโยโกทุโขอ่าเนี่ย อันนี้คือคือตัวที่มันเป็นภาคปฏิบัติเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ คือทุกเนี่ย โสกปริเดวะเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอ่าเดวะแปลว่าทั้งทั้งสองทั้งสองอันทั้งกายและใจนะ อ่าเดวะเดวะแปลว่าสองดาเวแปลว่าสองนะคือเจ็บปวดทั้งกายทั้งใจนะ คือมันเกิดก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจความไม่สบายกายเดี๋ยวไม่สบายกายคือไม่สบายในด้านร่างกายของเราเนี่ยอาจจะบาดเจ็บจากภายนอกเนี่ยเช่น มีอาวุธมีดควันมีดบาดหรือว่าประสบอุบัติเหตุ กระทบกระแทกจากภายนอก อย่างนี้เนี่ยก็ ก็เป็นการไม่สบายไม่สบายกาย ซึ่งอันนี้เนี่ยในภาคปฏิบัติแล้วเนี่ยบางคนก็บอกว่า อ่ามันเป็นเวรกรรมนะเนี่ยมันเป็นเวรกรรมนะที่เราไม่ได้แก้เคล็ดแก้เคราะห์อะไรต่างๆหลายคนก็ว่าไปโน่นนะ อย่างนี้ก็คือความไม่ความประมาทที่เราไม่สามารถที่จะบังคับมันได้นะมันเป็นอุบัติเหตุบางทีนะ ก็อุบัติเหตุทางรถยนต์บ้างทางอะไรบ้างแล้วแต่ละนะ มันเป็นความเจ็บปวดทางด้านร่างกายหลายคนก็ไปนึกถึงความเจ็บปวดทางด้านจิตใจเพราะว่ามันจะอยู่คู่กัน หลายก็ ประสบเคราะห์ครั้งนี้มันเป็นเรื่องข่าวเคราะห์นะเป็นข่าวเคราะห์ จะต้องไปหาสะเดาะเคราะห์ไปเอาขวัญสู่ปลายสีสู่ขวัญอะไรก็ว่ากันไปแต่จริงก็คือเราเจ็บรักษาเจ็บกายก็ไปรักษาทางกาย เนี่ย ในการที่เยียวยาทางใจมันก็จะช่วยให้ร่างกายมันดีขึ้นได้นะนึกว่าเราสบายใจก็จะดีขึ้นแต่ว่าถ้าเราไม่สบายใจยังดักเข้าไปอีกนะ ก็จะไปไม่สบายใจก็จะเป็นพวกความกังวลใจความคับแค้นใจนะ หรือว่าโดยว่าความขับแค้นใจไอ้พวกเจ็บใจเนี่ยบางทีใจหายอาจจะ ไปประสบกับ คือ ในพระสูตรเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านวางไว้กรอบไว้กว้างกว้างมากคือทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ในนี้หมดอะ ทุกขะ ทุกขะ อริยสัจเนี่ยมันรวมไปหมดทั้งกายทั้งใจ ยิ่งท่านมาสรุปไว้ไว้ที่ตัวไอ้ตัวสองตัวคือประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบ อ่าอันนึงอ่ะคือประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบ อันที่สองคือพลัดพรากจากสิ่งที่ชอบเนี่ยอันนี้เนี่ยตัวสรุปชัดเจนเลยว่าไอ้ที่เราเนี่ยไอ้ทุกข์ทั้งหลายเนี่ยคือการประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยแหละเออไปพบกับสิ่งที่ไม่ชอบอาจจะไปเจอคนที่ไม่ชอบขี้หน้ากันหรือว่าอ่าไม่ชอบสิ่งนี้แหละไอ้ไปคนชอบคนพูดจาด่าถากถางหรือว่าไอ้กระแนกกระแหนเราอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยอันนี้เรา ไม่ชอบแต่ว่าก็ไปเจอเจ้านายที่ชอบพูดอย่างเงี้ยชอบพูดจากระแนกกระแหนหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่ชอบกระแนกกระแหนไงพลัดพรากจากสิ่งที่ชอบเช่นโอ้เรารักลูกเรามากบาลูกเกิดดันมาตายก่อนอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นการพลัดพรากจากกันจากสิ่งที่ ที่ชอบหรือว่าสิ่งที่รักสิ่งที่ผูกพัน อ่าอย่างสิ่งของที่เรามีอยู่ หายไปอย่างเงี้ยไอ้ที่เราก็รักหวงไปซื้อมามันเป็นของแพงหรือว่าเป็นของไอ้ไอ้ อะไรมีติดมีติดอะไรเขาเนี่ยเอ่อที่เป็นของที่มีชิ้นเดียวอะไรต่างๆเนี่ยเอ่อเป็น อะไรว่าของที่มันมี คุณค่าทางจิตใจอะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้เราพลัดพรากจากสิ่งที่เราชอบไปอย่างนี้ก็มีนะอันนี้ก็คือ คราวนี้เนี่ยภาคปฏิบัติมันเป็นอย่างนี้ว่า ถ้าหากเราประสบความไม่สบายกายคืออาจจะบาดเจ็บ บาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นข้างนอกนะข้างนอกนี่ก็ต้องไปจากการประสบอุบัติเหตุหรือว่าการถูกกระทบกระแทกอะไรมาก็แล้วแต่ละก็ต้องไปรักษา นะก็ต้องไปรักษาทางการทางการทางร่างกายนะ อาจจะรักษาทางใจเพิ่มเข้าไปด้วยนี่ก็ก็ดีนะเพราะว่าความไม่สบายกายเนี่ยมันจะทำให้เกิดความไม่สบายใจด้วย นะอันนี้คือคือความหมายแต่ว่าในการรักษานั้นไม่จำเป็นจะต้องไปรักษาทางใจก็ได้ถ้าหากว่าเรารักษาทางกายได้มี ยาดีมีหมอดีผู้ดูแลรักษาได้ดีอย่างเงี้ยนะ การเจ็บจากภายในก็พวกโรคภัยโรคภัยต่างๆเนี่ย ที่เกิดอยู่แล้วภายในเนี่ยมัน มันเป็นกรรมอันเนี้ยมันมันเป็นกรรมเดิมของเราเขาเรียกว่ากรรมเก่า กายนี้คือกรรมเก่า กายของเราเนี่ยมันเป็นกรรมเก่าที่ มันมาของมันเราไม่ได้ไปเลือกมันมันมันเป็นของมันอย่างนั้นเอง อ่ามันเกิดจากการปฏิสนธิของพ่อแม่ของเราเนี่ยนะมาแล้วก็จะเกิดก้อนกรรมนี้ขึ้นมาเราเนี่ยเป็นจิตเอ่อจิตหลักเราก็มาเอ่อเขาเรียกว่ามาจุติ อยู่ในกายนี้พอดีเราก็ได้รับ กรรมจากกายนี้มาด้วยก็คือรับพันธุกรรมนะพ่ออาจจะเป็นโรคจากพันธุกรรมมาแม่เป็นโรคพันธุกรรมมา เราก็มาเป็นโรคพันธุกรรมนั้นต่อไปไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับการพันธุกรรมต่างๆอ่ะนะมันเป็นโรคพันธะที่มันเกี่ยวเนื่องกับร่างกายนี้มา เราเองก็ต้องรับกรรมนั้นไปอ่า ต้องไปหาทางรักษาถึงรักษาหายหรือไม่หายคุณก็ต้องอยู่กับมันน่ะอยู่กับมันก็จนไอ้กายมันสลายไปอ่าไม่ใช่ว่าโอ้มันเป็นเรื่องบางคนก็ไปโทษว่าโอ้มันเป็นเวรเป็นกรรมมันก็เป็นเวรเป็นกรรมจริงๆนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นของกาย นะให้แยกออกว่ามันเป็นกาย ไอ้หนึ่งมันเป็นจิตใจนะอันนี้เป็นจิตใจความไม่สบายใจเนี่ยมันเป็นจิตใจเป็นเรื่องของจิตใจอาจจะกระทบกระแทกฟังมาแล้วก็มาปรุงปรุงในจิตใจของเราอาจจะฟังมาจากได้ยินจากเสียงคนนั้นด่าคนนี้ว่าอย่างนั้นหรือว่าเห็นเขามีปฏิกิริยานะมองเห็นเขามีปฏิกิริยาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยอันนี้เรา มันเกิดความไม่สบายใจหรือว่าเกิดความกังวลใจหรือว่าไปหากู้ยืมเงินเข้ามาแล้วเขามาทวงหนี้ก็เกิดความกังวลกลัวเขามาทำร้ายบ้างอะไรบ้างนะอ่า หรือว่ามีความคับแค้นแล้วมีคนมาเอาเงินเขายืมเงินเราไปแล้วไม่ใช้นี่ก็เกิดความคับแค้นใจ หรือเจ็บใจที่ไม่น่าให้เขายืมเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่น่าให้เขาเอารถไปเพราะว่าบางคนก็มายืมรถไปแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุทำให้รถพังเสียหายอะไรพวกเนี้ย รถพังเสียหายมันไม่ใช่กายของเราด้วยนะไม่ใช่ความไม่สบายกายแต่ว่ามันมีความไม่สบายใจเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักเราหวงเราอ่ามันก็คือการพัดพรากจากสิ่งที่รักเนี่ย การพัดพรากจากสิ่งที่รักเราไปเนี่ยมันก็ มันก็ทำให้เกิดความคับแค้นใจ เนี่ยเกิดความซึ่งทุกคนเนี่ยมันมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ปัญหาของเราคือ เอ่อเราไม่รู้จักทางออกที่จะทางออกยังไงซึ่งจะ จะจะเล่าให้ละเอียดใน ในภาคของมรรคเลยนะแต่ว่าจะเล่าให้ฟังก่อนว่า คือเราจะ ไออันดับแรกเนี่ยคือให้เราแยกกายกับจิตก่อนว่าไอ้นี่คือไม่สบายกายนะอันนี้คือไม่สบายจิตนะอ่าการที่จะแยกได้เนี่ยเราจะต้องมาก็เรียกว่ามากำหนดรู้นะที่จะอธิบายใน ep สาม แล้วกำหนดรู้เพราะว่าทำไมถึงต้องกำหนดรู้เพราะว่าถ้าหากคุณไม่รู้เลยเนี่ยคุณก็จะไปตามอารมณ์เนี่ยนะ คุณคุณไม่สบายกาย คุณก็จะมาเอ่อคิดสารตาว่าอาจจะเป็นจากเรื่องของประสบเคราะห์ภัยแต่คราวนั้นเราไปทำไปหักขากบมาหรือไปทำกรรมไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเลยทำให้เราขาหักอย่างนี้อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นความทุกข์กาย ที่เชื่อมไปถึงความทุกข์ใจเลยไปคิดถึงบุตรบาปกรรมที่ได้ทำมากับสัตว์อย่างอื่นมาจริงๆแล้วมันก็อาจจะเกิดแค่อุบัติเหตุแต่มันไม่มีใครสามารถจะบังคับอะไรครับถ้ามันรู้ได้ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเราจะไปทำทำไมล่ะเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มีเจตนา เกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องรับผลกรรมนั้น ถ้ารับมาทางกาย กายเจ็บก็ต้องไปรักษากายจะไปรักษาตามวิธีของการรักษากาย ไม่ควรที่จะไป <laughs> คิดเป็นว่ามันเป็นบุญเป็นกรรมมาแต่ก่อนนะแต่ว่าถ้าเป็นโรคภายในที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นโรคพันธุกรรมต่างๆเนี่ยมันก็เป็นโรคของกรรมเก่านะ ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของกายเราจะต้องไป เราจะต้องไปรักษาทางกาย แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ไม่รู้ว่ากายหรือว่าใจก็จะรวมกันว่าเป็นตัวเราอ่ารวมกันว่าเป็นตัวเรา อ่าวิธีแก้ก็คือเราต้องมากำหนด กำหนดว่าอันนี้คือกายนะอันนี้มันเจ็บสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยเป็นกายนะ อ่าไอ้ที่ไม่สบายกายไม่สบายใจไอ้ที่ว่าชอบหรือไม่ชอบไอ้พวกนี้หรือเกลียดหรือชังหรืออะไรพวกเนี้ย อันนี้คือความไม่สบายใจนะไอ้ต้องแยกกันอย่างนี้ มันจะแยกไม่ได้ถ้าเป็นคนถ้าเราไม่ปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปด เราจะไม่สามารถแยกได้เราก็นึกว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันเราก็ เราก็มันก็เป็นเราอ่ะมันเป็นเราทั้งสองอันเลยไม่ว่าจะเป็นกายหรือเป็นจิตเนี่ย โดยเฉพาะจิตเนี่ยจะนึกว่าเราเช่น จิตเนี่ยเราก็จะมีความกังวลใจ ไม่ว่าจะเป็นกังวลใจเรื่องคนรักก็ดีนะเรารักทำไมมันไม่กลับบ้านวะตอนนี้มันกลับบ้านดึกขึ้นทุกวันทุกวันวะเกิดความกังวลใจนะ เกิดความกังวลใจว่าเขาจะมีคนใหม่หรือเปล่าอะไรนี่เกิดความกังวลใจ คราวนี้มันก็จะสะสมมันเป็นมันเป็นสัญญาที่สะสมอยู่ในจิตซึ่งจิตของคุณก็จะปรุงขึ้นมาเองแล้วก็สะสมมาเองว่าจะเป็นมวลที่ใหญ่ขึ้นก็เกิดจะ มีพฤติกรรมอย่างนั้นนี่ก็เกิดความเชื่อขึ้นมาอยู่ก้อนหนึ่งอยู่ในจิตของคุณคุณก็จะกังวลใจ หรือไม่ก็เป็นการไปทำการลงทุนทำให้ขาดทุนจนมีเจ้าหนี้มาติดตามอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็มีความกังวลใจเกี่ยวกับหนี้นี่เยอะมากแล้วว่าหนี้นี้มันทำเราทำแล้วมันเกิดความผิดพลาดอะไรต่างๆแล้วเขาก็จะมาติดตามทวงถามนี่แล้วก็ไม่มีเงินไม่มีอำนาจไม่มีแรงไม่มีแหล่งเงินที่จะเอามาใช้หนี้คืนเขาก็กังวลใจที่เขาจะมาทำร้ายเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยไอ้ความกังวลใจพวกนี้มันจะเกิดขึ้นอยู่ในจิตของเรา เราเนี่ยจะต้องเอ่อพอพอเห็นหน้าเจ้าหนี้หรือได้ยินชื่อหรือว่าได้ยินเสียงรถอะไรก็แล้วแต่จิตของเราก็จะมุ่งไปไปตรงตรงเนี้ยตรงความกังวลใจเนี่ย ซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้เกิดทุกข์เนี่ย ว่า อันนี้คือทุกข์ใจที่มันเกิดความทุกข์เหมือนกับไอ้พวกผู้ร้ายเห็นตำรวจก็ใจจะหายเลย หรือว่าเจ็บใจเนี่ยต่างๆเนี่ยอันเนี้ย พวกนี้เนี่ยมันมันเกิดอยู่ในจิตของเราทุกคน นะทุกคน แต่ว่าเราจะเอาชนะมันหรือว่าเอ่อ เรียกว่าดับมันได้ยังไงแบบคำว่าดับมันบอกจะทำให้มันหายไปจริงๆการดับเนี่ยมันไม่ได้หายไปนะ เป็นการทำก็เรียกว่าเอ่อถ้า ไอ้อย่างพวกเราที่พากันไปทำก็ไปทำพิธีกรรมไปรอดท้องช้างบ้างไปสะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์อะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าในธรรมะวินัยของพระเจ้าก็บอกว่าให้ปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปด ย่อมาก็คือศีลสมาธิปัญญาย่อจากศีลสมาธิปัญญาก็คือสติปัฏฐานสี่ หรืออานาปานสติหรือว่ากายคตาสตินะคือการทำสิ่งเนี้ยกายคตาซึ่งจะไปเล่าใน อี พี ของมรรคอีกทีหนึ่งนะอันนี้ นี่คือวิธีแก้หรือว่า การที่จะกำหนด หรือเข้าไปรู้ไปแยกแยะกายกับจิตเนี่ยอันนี้คือ ทางแรก คือสิ่งแรกที่ ที่จะรู้ว่าอันไหนคือกายอันไหนคือจิต เราต้องแยกกายกับจิตออกออกจากกันก่อนเพราะงั้นคุณก็จะเหมือนกับถูกลูกศรสองลูกเนี่ยเพราะในในในบาลีเนี่ยก็จะเปรียบเทียบว่าเหมือนกับเราถูกลูกศรสองลูกลูกศรลูกหนึ่งก็เกิดมาถูกที่กายแล้วก็ยังเจ็บใจว่าใครมายิงเรา มันเป็นลูกเต้าเราใครอะไรต่างๆเนี่ยมันเจ็บด้วยความเคี้ยวแคดแค้นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมี มีในบาลีก็ว่าคือเก็บทั้งกายและเก็บทั้งใจหรือว่าเป็นเวรกรรมเราแต่ชาติปางไหนหรือเราไปทำใครเขาให้อะไรต่างๆมันเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือเจ็บใจ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเก็บแค่ เราเป็นปฏิบัติอะไรมรรคมีองค์แปดแล้วเราจะเห็นแค่เก็บกายอย่างเดียวเก็บกายคือมีลูกธนูมาก็ เราก็ทำการเอาออกแล้วก็รักษา กายก็หายไปอันนี้คือเก็บกายแล้วก็รักษาด้วยยาด้วยอะไรตามลักษณะของรูปของกายของเราเนี่ยก็หายไปไม่ต้องไปเจ็บใจว่ามันจะต้องเครียดแค้นที่จะไปเอาคืนเขานะซึ่งมันบอกกันไม่ได้หรอกไอ้การเครียดแค้นที่จะไปเอาคืนเขาพวกไอ้การ กังวลใจต่างๆพวกนี้มันไม่สามารถมันไม่สามารถที่จะบอกมันได้ไม่สามารถที่อธิษฐานว่าอย่าไปเครียดแค้นเขาเลยอะไรมันมันบอกไม่ได้คุณจะต้อง เดินมรรค ปฏิบัติมรรคคือคุณจะต้องมาแยกกายกับจิต แยกกายกับจิตออกจากกัน อันนี้ให้รู้ว่ากายนี้รู้จิตด้วยการทำ เดินมรรคหรือว่าทำกรรมฐาน ทำกรรมฐานคือเอาความรู้สึกไว้ที่กายแล้วมันจะทิ้งทิ้งจิตมาอยู่ที่กายบ่อยๆบ่อยๆจนทำให้เราแยกกายได้เออนี่คืออันนี้คือความเอ่อความไม่สบายกายทางทางกายนะไม่สบายทางกายนะอันนี้ความไม่สบายกายทางใจนะอะไรเงี้ยอ่า คุณถึงจะสามารถจะ เขาเรียกว่าในเบื้องต้นในเบื้องของทุกข์เนี่ยคุณยังสามารถจะเอ่อ พ้นทุกข์ง่ายๆได้โดยที่เอ่อเมื่อทุกข์สิ่งนี้เกิดขึ้นอีกถ้าคุณปฏิบัติทางกายทางไอ้ไอ้ที่ว่าเนี่ยอริยมรรคมีองค์แปดหรือว่าการกำหนดรู้อะไรต่างๆนี้แล้วเนี่ยนะ คุณจะสังเกตเห็นว่า เมื่อมีทุกข์ชนิดนี้เข้ามาอีกเนี่ย คุณจะไม่กังวลใจมากเท่าเดิมมันจะลดลง หรือว่ามันมันจะลดความรุนแรงลงไปอีก อันนี้คือภาคปฏิบัติมันจะเป็นอย่างนี้คุณจะรู้สึกได้เองเพราะมันเป็นสันติตโก ใครก็มาบอกคุณมาได้ถ้าคุณถ้าคุณทำกำหนดรู้แล้วก็ปฏิบัติตามนี้ คุณแยกกายกับจิตออกได้เนี่ยคือในภาวะนี้คือคุณแยกกายกับใจออกได้เนี่ยคุณจะเห็นได้เองว่ามันลดลง